ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีล ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล เป็นอุบาสกอุบาสิกาคฤหัสถ์ฐานะบดี พากันถวายทาน พากัน ระลึกถึงวันอัน เป็นมงคลคือวันอุโบสถศีลคือวันพระ ซึ่งผู้ใดก็ตามสรรพสัตว์ดลใดก็ตาม ได้หันจิตหันใจได้ รับรู้ได้นำพระธรรมคำสั่งสอนมาพิจารณามาสำรวจตรวจตาตนเองถือเป็นบุคคลอันประเสริฐเป็นบุคคลที่พัฒนาตนเองให้พ้นจากสถานะแห่งความตกต่ำและพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ทำความเมตตา ให้ไปถึงบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วผู้หมดโอกาสอันมีบรรพบุรุษรวมถึงเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางและดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องที่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้รวมถึงเป็นการตอบแทนบุญคุณและลึกถึงบรรดาเทพเทวดาครูบาอาจารย์ที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้วบัดนี้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เป็นผู้เข้าถึงพระธรรมคำสั่งสอนแท้จริงแล้วหลายๆคนนั้นก็ได้เป็นผู้ตั้งสัจจะอธิษฐานได้เป็นผู้เห็นตามความจริงมาในขณะที่เวียนว่ายตายเกิดหลายภพหลายชาตินั้นก็ได้พบกับพระธรรมคำสั่งสอนหลายภพหลายชาตินั้นก็ได้เจอตามความเป็นจริงว่าชีวิตที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นั้นเป็นชีวิตที่หาความมั่นคงความสุขไม่ได้เลยและในยามคับขันคือยามที่จะต้องจากโลกในภพของตนเองก็อาจจะมีความตั้งใจว่าหากได้มาเกิดในโลกมนุษย์นี้อีกครั้งคราหนึ่งก็จะขอทำภารกิจให้จบสิ้นลงไปก็คือภารกิจแห่งการทำให้หมดอาสวะกิเลสเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่เป็นภารกิจที่มีความเมตตาต่อตนเองที่จะทำให้ตนเองนั้นพ้นจากความทุกข์ยากลำบากมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงมีความเมตตาไปยังบุคคลสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เราเห็นที่เราเกี่ยวข้องนั่นเป็นความเมตตาอันประเสริฐแต่แท้ที่จริงแล้ว บุคคลที่น่าสงสารที่สุดก็คือตัวเราเรานั้นเป็นผู้ที่ทุกข์ยากลำบากทรมานมาแสนสาหัสไม่ว่าจะอยู่ในภพภูมิใดๆก็ตาม เราต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องเสื่อมสลายและก็สูญพังทลายไป และในความเสื่อมสลายสูญพังทลายไปนั้นบางครั้งบางคราเราก็เป็นผู้ไม่ปรารถนาที่จะให้เปลี่ยนแปลงเราเป็นผู้ไม่ปรารถนาที่จะมีความยากลำบากเพราะบรรดาผู้ที่อยู่บนสวงสวรรค์ไม่ว่าจะเป็นเทพเป็นพรหมผู้มีความสุขผู้มีความสบายผู้มีความเจริญแต่เมื่อต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตนเองได้ครอบครองนั้น เป็นความยากลำบากในจิตใจเหมือนกับเราทั้งหลายทั้งปวงมีทรัพย์สินเงินทองมีชื่อเสียงมีบริวารมีอำนาจวาสนาบารมีทั้งที่เราก็ หามาด้วยความยากลำบากแต่ในที่สุดเขาก็จะปลดเราให้ออกจากข้าวของความสุขและความ ชอบใจใดๆทั้งสิ้นที่เรามีอยู่เหมือนกับกระชากของที่เรารักที่เราหวงที่เราทะนุถนอมมาด้วยเป็นเวลายาวนานด้วยความยากลำบากแต่เมื่อถึงวันเวลาที่พลัดพรากก็ไม่มีใครที่จะหักห้ามได้นั่นก็เป็นความทุกข์ยากลำบากที่บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลายไม่อยากจะพลัดพรากในสิ่งของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงแต่เมื่อไม่มีความสามารถไม่มีความรู้ไม่มีโอกาสก็จึงต้องยอมจำนนและในที่สุดก็รู้ถึงความทุกข์ว่าเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักนั้นมันทุกข์ยากทรมานและตัวเราเองนั้น ก็อยู่ในฐานะที่ต้องพลัดพรากทั้งของตนเองของคนที่เรารักและบุคคลและความรู้สึกทั้งหมดทั้งสิ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้กลับมาเกิดบนโลกใบนี้แท้จริงแล้วความรู้ความเข้าใจในพระธรรมนั้นก็มีมาในอดีตแต่อาจจะเป็นผู้ที่ไม่ได้ค้นคว้าไม่ได้เป็นผู้เอามาพิจารณาอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็จึงกลายเป็นถูกอำนาจแห่งกิเลสอำนาจแห่งสิ่งปิดบังทั้งหลายทั้งปวงที่จะคอยนำเสนอทุกสิ่งทุกอย่างให้เรานั้นได้ไปเสียเวลาอยู่กับสิ่งที่ <coughs> จะผูกพันและจองจำเราไว้บัดนี้เราทั้งหลายผู้มีความรักผู้มีความเมตตาต่อสรรพสัตว์ควรจะหันกลับมาเมตตาตนเองหันกลับมาสงสารตนเองว่าเราควรจะยุติความทุกข์ยากลำบากเราควรจะต้องทำตัวเองนั้นให้ออกจากวัฏสงสารให้ได้เพราะจะเป็นผู้ที่พ้นจากความทุกข์และความทรมานบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าวของต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นบุคคลทั้งหลายทั้งปวงทั้งคนนอกคนในข้าวของทั้งนอกและในรวมกระทั่งถึง สิ่งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็พากันหลงไหลพากันชอบใจพากันผูกพันไม่ว่าจะเป็นความภาคภูมิใจเกียรติยศชื่อเสียงหรืออำนาจวาสนาบารมีนั่นเป็นของที่จับต้องไม่ได้แต่มนุษย์ก็ไขว่คว้าและคิดที่อยากจะครอบครองและปรารถนาที่จะให้อยู่กับตนเองตลอดบัดนี้เราได้มาอยู่ในฐานะของคนที่ได้ประชนชะตาชีวิตกับสิ่งที่ทำให้เกิดความยากลำบากในเวลาที่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันนี้หากเราพิจารณาด้วยความยุติธรรมแล้วก็จะเห็นว่าชีวิตเรามีแต่การดิ้นรนต่อสู้มีแต่ความทุกข์ยากลำบากพยายามหลบความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงที่เบียดเบียนเราไม่ว่าจะเป็นความหิวกระหายไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดหนาวร้อนไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ดิ้นรนเพื่อการเป็นอยู่ทั้ง <coughs> เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของครอบครัวและบุคคลที่ <coughs> ผูกพันกันนั้นเราก็เป็นผู้ที่พยายามที่จะปกปักรักษาให้เกิดความมั่นคงความสุขและพยายามหนีจากความทุกข์แต่ถึงอย่างไรก็ตามเราก็ไม่มีวันแก้ไขปัญหาพวกนี้ได้จบสิ้นลงเพราะปัญหาก็จะเดินทางมาตลอดเวลาเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะไปสู่การพังทลายและเป็นสู่การเปลี่ยนแปลงซึ่งมนุษย์หากไม่เข้าใจไม่ได้รับรู้ในสัจธรรมก็จะกลายเป็นผู้ทุกข์ตั้งแต่เกิดจนตายและจากตายแล้วก็จะไปทรมานต่อดังนั้นเราก็ควรที่จะมีความเมตตาความเมตตานั้นก็เป็นความยุติธรรมกับทุกๆคนและตัวเองเราจะต้องคิดว่าเราไม่ได้เกิดมาเพื่อใครเราไม่ได้เกิดมาที่จะ <coughs> ทุกข์ยากลำบากเราเกิดมาเพื่อจะหาความเป็นจริงที่จะทำให้ตัวเองนั้นจะต้องพ้นจากความทุกข์บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงในขณะที่มีชีวิตอยู่ก็พากันนำข้าวของผู้คนสิ่งต่างๆนั้นมาเป็นภาระในจิตใจ มาเป็น เครื่องผูกมัดผูกกั้นไว้ให้ตัวเองนั้นเป็นอิสระหลายคนนั้นบางครั้งบางคราก็สามารถตัดสินใจได้สามารถที่จะมีโอกาสที่จะทำตัวให้เกิดความเป็นอิสระได้แต่ก็ด้วยอวิชชาด้วยความไม่รู้ด้วยความผูกพันก็จึงนำเอาของต่างๆผู้คนต่างๆนั้นมาเป็นภาระมาผูกพันเรานั้นเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานก็ถือว่าเป็นหน้าที่อันประเสริฐอันสมบูรณ์และเป็นผู้ที่ทำ <coughs> ในสิ่งที่มีความถูกต้องยุติธรรมเราไม่มี ความบกพร่องใดๆดังนั้นเราก็ควรจะให้เวลากับตนเองว่าบัดนี้การเวลาที่เราได้ให้ไปกับทุกสิ่งทุกอย่างอันเป็นหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบเหมาะสมแล้วเราก็ควรจะยุติบทบาทที่จะต้องเอาเรื่องต่างๆนั้นเอามาผูกพันเรื่องต่างๆนั้นเอามาเป็นภาระเรื่องต่างๆนั้นเอามาเป็นหน้าที่มนุษย์นั้นก็มีหน้าที่เฉพาะการและเวลาไม่ใช่มีหน้าที่ตลอดเวลาที่จะต้องไปแบกรับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงหลายคนนั้นมีความทุกข์ยากลำบากทรมานก็เพราะเรื่องของคนอื่นทั้งที่เราก็ควรจะเป็นผู้มี จิตใจที่ยุติธรรม จุดใจที่ยุติธรรมก็คือความเป็นจริงความถูกต้องเหตุผลและ หลักฐานทั้งหลายทั้งปวง มนุษย์ผู้ไม่มีความยุติธรรม ผู้มีแต่ความเมตตา ความเมตตาเป็นสิ่งประเสริฐ แต่เมตตาไม่ประกอบไปด้วยปัญญา เมตตาไม่ไปประกอบด้วยความถูกต้องคุณธรรมและยุติธรรม เมตตานั้นก็จะกลับทำร้ายช่วยเหลือคนอื่น แบกรับคนอื่นไว้ แต่ตัวเองต้องทุกข์ทรมาน ตัวเองต้องเป็นผู้หมดเวลาที่จะบำเพ็ญเพียร หมดเวลาที่จะหาความจริงที่จะทำให้ตัวเองพ้นทุกข์ บัดนี้เราได้มาเห็น <coughs> คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเองนั้นก็ได้ทำตัวเป็นตนอย่างให้เห็นว่าเรานั้นควรจะมีภาระหน้าที่อันจำกัด และในที่สุดเราก็ควรที่จะหาเวลาที่จะหาความจริงที่จะเมตตาตนเองให้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก หลายสิ่งหลายอย่างนั้นมนุษย์ต้องใช้ความกล้าหาญ ต้องใช้เหตุผล ต้องใช้ความยุติธรรม ต้องใช้สติปัญญาในการบริหารทุกสิ่งทุกอย่าง เราควรจะมีกำหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอนว่าสิ่งไหนเราควรจะรับผิดชอบอย่างไร เวลาเท่าไหร่ จำนวนเท่าไหร่ และเมื่อถึงเวลาแล้วเราควรจะปล่อยควรจะวางอย่างไร อย่าได้เป็นคนถูกจองจำไว้ โดยที่ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์ที่แน่นอน เหมือนกับบางคนนั้น เกิดมาก็ต้องรับผิดชอบทั้งพ่อแม่รวมกระทั่งถึงบรรดาสามีภรรยาลูกหลาน และจากลูกหลานก็ไปเป็นเหลนเป็นสิ่งต่างๆที่กลายเป็นทั้งชีวิตนั้นก็จะต้องไปทุ่มเทกับบุคคลอื่น แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เราเห็นแก่ตัว แต่เราก็ควรจะยอมรับความจริงว่าทุกคนนั้นก็จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของตนเอง เราก็จะต้องรับผิดชอบในโอกาสและในวาระที่เหมาะสมมิใช่เราจะต้องรับผิดชอบไปทุกเรื่องทุกราว และในที่สุดก็ไม่ได้อะไรทั้งตัวเขาและตัวเราต่างคนก็ต่างไม่เห็นสัจธรรม ดังนั้นที่บรรดาสาวกทั้งหลายที่ออกจากเรือนนั้นไปบวชก็มิได้หมายความว่า เป็นคนเห็นแก่ตัว แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อทำภาระหน้าที่จัดสรรเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องเอาประโยชน์ส่วนตัว ก็คือจะต้องหาสัจธรรมความเป็นจริง ที่จะทำให้ตัวเองนั้นได้พ้นทุกข์จากการพ้นทุกข์จากการเข้าใจในพระธรรมแล้วก็จึงนำพระธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย้อนกลับไปช่วยเหลือบรรดาบุคคลที่เกี่ยวข้องให้ได้มีความรู้ได้ตื่นได้มีสติได้มีปัญญาได้เห็นความเป็นจริงว่าเราอย่าได้หลงไหลใดๆอะไรในโลกใบนี้เลย เพราะ จะเป็นการดิ้นรนขวนขวายไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นไม่มีวันยุติ เพราะกิเลสนั้นไม่มีขนาดและก็ไม่มีความจำกัดมีแต่ขยายไปเรื่อย เช่นเรามี1ล้านเราก็อยากจะได้10ล้าน เรามี10ล้านเราก็อยากได้100ล้านเมื่อมี100ล้านก็อยากได้พันล้าน อยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น เหมือนกับกิเลส เหมือนกับความต้องการของมนุษย์นั้นมีความ ปรารถนาไปไม่จบไม่สิ้นเราก็ควรที่จะต้องเป็นผู้ได้กลับมาเห็นความเป็นจริงว่าของข้าวของต่างๆและสิ่งต่างๆบางครั้งบางคราเกินความจำเป็นก็ควรที่จะต้องจัดการบริหารต้องควรที่จะตัดสินใจเข้มแข็งที่จะต้องยุติเรื่องราวต่างๆที่จะทำให้เกิดความทุกข์ยากลำบากทั้งในปัจจุบันและในอนาคต เพราะฉะนั้นผู้ประพฤติปฏิบัติผู้ได้เคยบำเพ็ญเพียรมาก็ควรจะต้องทำความจริงให้รู้ว่าบัดนี้เราควรจะหาความสุขที่เกิดในจิตใจอันเกิดจากความเป็นอิสระอันเกิดจาก <coughs> การไม่เบียดเบียนอันเกิดจากความสว่างในปัญญาที่จะรู้ตามความเป็นจริงว่าหากเราไม่มีภาระไม่มีความผูกพันไม่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบมันเป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดมันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นจะพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเพราะฉะนั้นก็จึงต้องเป็นเรื่องที่บรรดามนุษย์ต้องใช้ปัญญาในการตัดในการวางในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆด้วยความเหมาะสมและด้วยความถูกต้องยุติธรรมทุกคนนั้นมี ชะตาชีวิตมีวิบากกรรมของตนเองเราจะไปปกปักรักษาเราจะไปคุ้มครองทุกคนไม่ได้เพราะทุกคนนั้นจะมีเรื่องของบุญของกรรมที่ได้ทำมาและในที่สุดต่างคนก็ต้องต่างที่จะต้องพัฒนาต่างคนก็ต่างที่จะต้องหาหนทางไปสู่ความเป็นจริงและก็ความพ้นทุกข์ดังนั้นหลัง <coughs> เราก็ควรจะปล่อยให้ทุกคนนั้นเมื่อมีความพร้อมเมื่อมีความเหมาะสมและเมื่อมีความสามารถเขาควรจะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตเราก็ควรที่จะต้องหาความสงบหาปัญญาของเราต่อไปนี่ไม่ใช่กำลังพูดให้เรานั้นทอดทิ้งและ <coughs> เป็นผู้เห็นแก่ตัวแต่เราต้องเป็นผู้ตั้งอยู่บนความยุติธรรมตัวเราก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้และยังต้องไปแบก ภาระผู้อื่นนั่นก็เป็นแต่เรื่องความยากลำบากทุกข์ทรมานและก็พากันจมลงในการเวียนว่ายตายเกิดไม่จบไม่สิ้นบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้รู้พระพุทธเจ้านั้นเป็นผู้ที่ปรารถนาให้เราเป็นอิสระและได้บอกความจริงว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องสมมุติทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องบัญญัติไม่มีตัวไม่มีตนเพียงแต่กาลเวลายังมาไม่ถึงถ้ากาลเวลามาถึงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะแตกสลายสูญหายไปเช่นวันนี้ <coughs> เรามารวมตัวกันเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูมั่นคงถาวรแต่เมื่อผ่านไป5ปี10ปี100ปีก็ไม่มีสถานที่นี้อยู่แล้วไม่มีบุคคลใดอยู่ในที่นี้ไม่มีบรรยากาศใดๆเหมือนเดิมเลยทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปนี่ก็คือความเป็นจริงเหมือนกับที่ชีวิตเรานั้นก็มาอยู่บนโลกใบนี้ก็คิดทึกทักว่าเป็นเรื่องที่มั่นคงจะต้องเป็นเรื่องถาวรแต่ในที่สุดก็จะต้องกลายเป็นเรื่องที่ <coughs> ไม่มีตัวไม่มีตนเหมือนกับปู่ย่าตายายที่เมื่อก่อนเขาก็เอาจริงเอาจังทำทุกสิ่งทุกอย่างบัดนี้ก็ไม่มีเขาอยู่แล้วไม่มีความรู้สึกใดๆที่จะผูกพันไม่มีสัญลักษณ์ใดๆที่จะต้อง <coughs> เกิดความ มั่นคงถาวรนั่นก็เป็นสิ่งที่ มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็ควรจะได้ปัญญาพิจารณาว่ามันเป็นละครที่ทุกคนต้องแสดงบทบาทและเมื่อจบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะจบตามไปด้วยมีแต่บุญและกุศลมีแต่จิตใจที่ผ่องใสและเบิกบานสติและปัญญาที่จะนำติดตัวไปได้บัดนี้เราเป็นผู้ ใกล้ถึง <coughs> ความสำเร็จเพราะอะไรเพราะความสำเร็จนั้นไม่ได้เป็นเรื่องยากไม่ได้เป็นเรื่องลำบากไม่ได้เป็นเรื่องเกินความสามารถเพราะพระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้แล้วก็มาสอนมนุษย์อย่างพวกเราที่เป็นผู้ที่มีสติมีปัญญามีความพร้อมมีสมองและมีจิตใจที่จะยอมรับความเป็นจริงหากเราเห็นตามความเป็นจริงและเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญและเป็นเรื่องที่เราควรจะต้องพัฒนาทำให้เกิดความสำเร็จมนุษย์ทุกผู้ทุกนามที่ได้มีร่างกายอัน <coughs> ปกติสติปัญญามันสมองสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะและสามารถหาเหตุหาผลยอมรับความเป็นจริงได้บุคคลผู้นั้นก็พร้อมที่จะบรรลุพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้นั่นก็เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าก็ทำมาแล้วปรากฏว่าหลายคนก็ประสบผลสำเร็จตรงที่ว่าจากที่จะต้องตกนรกจากที่มัวเมาเพลิดเพลินจากที่เป็นคนทุกข์ยากลำบาก <coughs> เสียอกเสียใจกับการจากไปของคนในครอบครัวรวมกระทั่งถึงความเสื่อมสลายสูญหายทุกสิ่งทุกอย่างในที่สุดได้เปลี่ยนแปลงสถานะของจิตใจด้วยปัญญาจนกระทั่งวางทุกสิ่งทุกอย่างได้ได้เข้าถึงธรรมจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานนี่ก็มีเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตกาลนาง ปัฏฐาจาราผู้มีทรัพย์สินเงินทองอันมากมายพ่อแม่ก็เป็นเศรษฐีได้รักกับคนที่ตัวเองนั้นปรารถนาได้ไปอยู่ไปกินในที่สุดด้วยความยากจนก็อยากจะต้อง <coughs> กลับมาขอพึ่งพาพ่อแม่ในที่สุดในขณะที่กำลังเดินทางกลับมาสามีก็ตายลูกในท้อง <coughs> ที่เพิ่งออกมาคนแรก และ ลูกคนเล็กก็พากันตายตัวเองนั้นก็ตั้งใจจะกลับบ้านในที่สุดกลับบ้านบ้านก็ถูกน้ำพังทลายไฟไหม้เผาผลาญหมดพ่อก็ตายแม่ก็ตาย พี่น้องก็ตายทรัพย์สินก็สูญสลายเหลือแต่ตัวคนเดียวก็กลายเป็นคนบ้าคนขาดสติคนไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้และก็ใช้ชีวิตอย่าง <coughs> น่าอนาถนั่นก็คือความสูญเสียที่มนุษย์ได้เจอถ้าใครนั้นไม่ได้พบพระธรรมนั้นก็จะกลายเป็นผู้ต้องตกต่ำแต่เมื่อมีโอกาสบุญญาธิการได้ทำมาในอดีตชาติได้พบพระธรรมคำสั่งสอนว่าปัฏฐาจาราเธอไม่ใช่เป็นเพียงชาตินี้เท่านั้นที่เธอต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเธอก็เป็นมาทุกภพทุกชาติแล้วและเธอก็จะต้องเป็นต่อไปหากเธอไม่ตั้งสติก็จึงได้รู้ว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ สามารถทำให้คนที่เป็นบ้าไปแล้วกลับได้สติยอมรับความเป็นจริงนางปฏาจาราก็จึงได้เข้าถึงพระธรรมในที่สุดก็ได้ขอบวชเป็นภิกษุณีและจากที่ได้ตั้งใจปฏิบัติก็จึงได้เป็นพระอรหันต์ด้วยรู้ความจริงว่าคนเรานั้นจะต้องตายแน่นอนไม่ว่าจะตายตอนเด็กตายตอนแก่หรือแต่ตายตอนหนุ่มสาวทุกคนจะต้องตายเป็นเรื่องธรรมชาติอย่าได้ไปผูกพันอย่าได้มีอะไรอาวรณ์จงอยู่กับความเป็นจริงว่าวัฏฏะสงสารนั้นมันน่ากลัวรวมกระทั่งถึงอวิชชาที่ครอบงำบรรดามนุษย์และสัตว์โลกนั้นทำให้พากันโศกเศร้าเสียใจเป็นเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนางภิกษุณี ผู้เป็น บุคคลที่สูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งมนุษย์ทั่วไปไม่สามารถที่จะยอมรับได้แต่เมื่อได้สติแล้วก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติตั้งใจบำเพ็ญเพียรในที่สุดก็ได้เป็นพระอรหันต์และในที่สุดก็พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดเป็นบุคคลตัวอย่างที่เราก็ควรจะได้เรียนรู้ว่าการสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ปกติจะเกิดขึ้นหรือเกิดเร็วเกิดช้าแต่ใจเท่านั้นที่จะเข้าไปยอมรับและเข้าไปเรียนรู้และทำให้เกิดประโยชน์ในการปล่อยวางก็จะกลายเป็นผู้ได้พบพระธรรมอันประเสริฐบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในวัฏสงสารก็ด้วยภาระหน้าที่ของตนเองและการที่เรานั้นรับภาระหน้าที่จากคนอื่นมาใส่ตัวนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาบริหารจัดการว่าเราควรจะจัดการอย่างไรทำแค่ไหนควรจะเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจควรจะเปลี่ยนเวลา ควรจะบำเพ็ญเพียรให้เกิดประโยชน์มากน้อยเพียงใดก็จะทำให้เราพ้นทุกข์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำและได้มามีโอกาสประพฤติปฏิบัติได้มาฟังธรรมนั้นก็เป็นบุญเก่าจะได้ต่อยอดจะได้พัฒนาตนให้พ้นจาก ความทุกข์ยากลำบากขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และดวงวิญญาณทั้งหลายทั้งปวง ผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอุปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิณีอุปเดชอัปมงคลอวิชชาใดๆก็ตามที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายหายไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นของหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจให้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกทั้งหน้าที่การงานและครอบครัว ด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงด้วยบุญบารมีท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด